วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกระเทียมแบบญี่ปุ่นกันนะคะ โดยใช้ข้าวสวยข้าวหอมมะลิไทยนี่แหละค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะทำออกมาดีไหม สวัสดีค่ะภูพิเมืองหละปูนค่ะ ข้าวผัดกระเทียมของเรานะคะ เราจะใช้ข้าวหอมมะลิของไทยค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ ต้นหอมซอย พริกไทย เทอริยากิหรือว่าโชยุนะคะ แล้วก็เนยค่ะ เราจะใช้เทอริยากิมาคลุกข้าวก่อนที่เราจะนำไปผัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ตอนที่เราผัดรู้สึกว่ามันจะคลุกยากค่ะ คลุกเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เทน้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นเราก็นำกระเทียมสับลงไปเจียวเลยนะคะ เจียวให้หอมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้องคอยระวังไม่ให้กระเทียมไหม้ค่ะ เดี๋ยวมันจะขมนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้กระเทียมหอมแล้วก็มีความกรอบดีค่ะ เมื่อกระเทียมเหลืองดีแล้วก็ตักออกเหลือไว้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็นำข้าวลงไปผัดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ในการผัดข้าวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ใช้ประมาณนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับจากญี่ปุ่นนะคะ เนยก็จะทำให้ข้าวเงาสวยค่ะ แล้วก็มีความหอมของเนยด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เวลาเราตักเสิร์ฟเราก็โรยกระเทียมเจียวลงไปนะคะ ชอบเยอะๆใส่เยอะๆค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยอีกนิดหน่อยค่ะ ข้าวผัดกระเทียมสไตล์ญี่ปุ่นลองทำกันดูนะคะ